สื่อ ไม่ว่าสื่อช่อง3มิติก็ดี ช่อง NBT Connect ก็ดีนะครับ แล้วก็หลายๆช่องร้องเรียนมายังผมนะครับว่าที่ได้เสนอข่าวนั้นคือเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง และเพื่อลูกเพื่อหลานนะครับในอนาคตด้วย แต่ก็มีเมื่อวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้เองนะครับ เมื่อวาน มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดตราดนะครับ ต่อว่าสื่อ ในทางไม่ดีนะครับหรือ พูดตรงๆว่า ไม่ให้เกียรติสื่อนะครับ พูดเหมือน ให้ร้ายสื่อ โดยใช้คำพูดว่าทุกวันนี้ที่เกิดปัญหาเกิดความวุ่นวาย เกี่ยวกับการบุกรุกป่า มันเกิดมาจากสื่อ ให้ข่าว และทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน นี่คือคำพูดของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ คนหนึ่งบางคนนะครับ ก็ อยากจะเรียนกับท่านประธานได้รับทราบว่าเรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องท้าทาย กระทรวงทรัพย์และท้าทายคณะกรรมาธิการ ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของเราด้วยนะครับเหมือนกับการตบหน้าผู้บริหาร บอกกันตรงๆนะครับ ก็ ทำให้เราต้องรีบเช็คนะครับว่า คนที่พูดเจ้าหน้าที่คนนี้เป็นใคร สื่อ NBT อาจจะรู้เลยว่าเป็นใครนะครับเราต้องเช็คข่าวนี้ด่วนที่สุดเพราะผมได้รับการร้องเรียนมานะครับและมีข้อแนะนำว่าน่าจะตั้งคณะกรรมการ นะครับตรวจสอบเจ้าหน้าที่คนนี้ด้วยเป็นการทำลายความรู้สึก ของผู้ร่วมงานและผู้ร่วมอุดมการณ์นะครับคนอื่นที่ทำดีเจ้าหน้าที่บางคน นะครับทำดีนะครับ และเป็นผู้พิทักษ์รักษาป่าด้วยหัวใจดีอยู่แล้วนะครับแต่มีเจ้าหน้าที่บางคนเท่านั้นที่ทำลายความรู้สึก ก็เป็นข้อแนะนำนะครับว่า เราควรตั้งคณะกรรมการสอบบุคคลท่านนี้ที่เป็นเจ้าหน้าที่บางคนท่านนี้ที่อยู่ในพื้นที่ที่ปล่อยให้นอมินีทุน มาบุกรุกป่า ทำลายป่า เราจะต้อง แนะนำนะครับตั้งคณะกรรมการสอบให้ถึงที่สุด และก็ถามต่อว่า เสียงเลื่อยไม้ทั้งวันดังทั้งวันทั้งคืน เจ้าหน้าที่คนนี้รู้ไหม เสียง รถแมคโคร ขุดดินดังทั้งวันทั้งคืน เจ้าหน้าที่ป่าไม้คนนี้รู้ไหมหรือคนนี้ไปอยู่ที่ไหน นะครับที่ปล่อยปละละเลย เลยก็ต้องบอกกับ ท่านประธานบอกกับพี่น้องทุกคนว่า ประเทศเรายังมี เจ้าหน้าที่ป่าไม้มีคนดีอยู่ นะครับแต่สำหรับคนที่ไม่เห็นด้วยที่ตัด นะครับปัญหาที่สร้างปัญหาเราต้องรีบกำจัดต่อไปขอบพระคุณครับ
อย่างนี้ครับท่านยุคนทางป่าไม้จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมไหมฮะหรือถ้าไม่แน่นก็จะรับไปพิจารณา
ครับในส่วนนี้เดี๋ยว
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะเชิญนะท่านผอ.
ครับขออนุญาตครับท่านก็เป็นเรื่องที่ผมเพิ่งทราบ ในการประชุมคราวนี้เดี๋ยวรับไปครับเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตเรียนสอบถามท่านยุคลหลังใหม่ครับผมเพราะว่าในข้อจริงถ้ามีบุคคลประเภทนี้คือในภาพลักษณ์ของราชการเองไม่จำเป็นต้องเป็นกรมป่าไม้หรอกหรือว่าในรับภาพลักษณ์ของ องค์กรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เสื่อมเสียแล้วในบทลงโทษเนี่ยถ้ายิ่งเป็นราชการด้วยก็ต้องดำเนินการเป็นมาตรการขั้นเด็ดขาดครับผม ขอขอบคุณท่านยุคลนะครับ
ขอบคุณมากท่านผอ.สำนักฮะเดี๋ยวยังไงท่านทุกคนขอข้อมูล short note เลยนะฮะ short note แล้วก็ เดี๋ยวส่งให้ฝ่ายเลขาแล้วก็ส่งให้ทางกรมป่าไม้รับไปดำเนินการนะฮะ